Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2025 วันที่ 157 ความกรุณา ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 70 ข้อ 1 ถึง 5 2 ซามูเอลบทที่ 9 ข้อ 1 ถึงบทที่ 10 ข้อ 19 กิจการอัครทูตบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 26 สตีฟ โซเกรน ผู้เขียนหนังสือชื่อทฤษฎีคบคิดแห่งความกรุณา เขาได้เริ่มก่อตั้งคริสตจักรแห่งหนึ่ง ในเมืองซินซินเนติ รัฐโอไฮโอ ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็ว จนมีจำนวนผู้เข้าร่วมเฉลี่ยมากกว่า 7,000 คน คำขวัญของพวกเขาคือ ทำสิ่งเล็กๆด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ พวกเขาจะแสดงความกรุณาต่อผู้อื่น โดยเฉพาะแก่ผู้คนที่อาจพบเจอกันเพียงชั่วครั้งคราว เช่น จ่ายค่ากาแฟให้กับคนแปลกหน้า หรือเขียนโน้ตขอบคุณให้กับพนักงานร้านค้า ความกรุณาเปรียบเสมือนกับความรักที่สวมชุดทำงาน เป็นการกระทำที่จับต้องได้ เพื่อสำแดงความรักของพระเจ้า พวกเขาค้นพบว่า ความกรุณามีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองและผู้อื่น ความกรุณาที่เกิดขึ้นโดยไม่ร้องขอนั้นทรงพลังที่สุด ใช้ต้นทุนน้อยที่สุด และมักถูกประเมินค่าต่ำที่สุด เมื่อมีการแสดงความกรุณา ความสัมพันธ์ในชุมชนก็ได้รับการหล่อเลี้ยงจนเกิดแรงบันดาลใจในการส่งต่อความกรุณาเช่นเดียวกันนี้ออกไป ในสดุดี 70 ดาวิดร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยใจที่ร้อนรนว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงรีบมาช่วยกู้ข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรีบมาอยู่ข้างๆข้าพระองค์เถิด ถึงแม้ดาวิดจะตกอยู่ในความทุกข์ยาก แต่เขายังระลึกถึงพระกรุณาของพระเจ้าที่เคยมีต่อเขา เขากล่าวว่า แต่ข้าพระองค์ยากจนและขัดสน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิด พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ ในกิจการบทที่ 3 เราพบเหตุการณ์ที่แสดงถึงพลังของความกรุณา ขณะที่เปโตรและยอห์นกำลังเดินไปนมัสการที่พระวิหาร พวกเขาพบชายพิการแต่กำเนิด นั่งขอทานอยู่ที่ประตูงาม แทนที่จะรู้สึกอึดอัด หรือเมินเฉย ใจของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความเมตตาและความเชื่อ แม้พวกเขาไม่มีเงินทอง แต่เปโตรกล่าวว่า เงินและทองเราไม่มี แต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่านคือในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิด ทันใดนั้น ชายพิการก็ลุกขึ้นยืน เริ่มเดิน กระโดด และสรรเสริญพระเจ้า การกระทำแห่งความกรุณานี้ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของชายคนหนึ่ง แต่ยังนำไปสู่การเทศนาของเปโตรเรื่องพระเยซู ซึ่งส่งผลให้คนมากมายกลับใจเชื่อ ในพระธรรม2ซามูเอล เราเห็นตัวอย่างของความกรุณาผ่านกษัตริย์ดาวิด เมื่อเขาถามว่า พงศ์พันธุ์ของซาอูลนั้นมีเหลือไหม เพื่อเราจะแสดงความรักมั่นคงแก่ผู้นั้น โดยเห็นแก่โยนาธาน ดาวิดต้องการแสดงความเมตตาและความรักมั่นคงของพระเจ้าที่ไม่หยุดยั้ง ไม่ได้ร้องขอและไม่มีข้อจำกัด ดาวิดพบเมฟีโบเสธบุตรชายของโยนาธาน ซึ่งเป็นคนพิการ และกล่าวกับเขาว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราจะแสดงความรักมั่นคงต่อท่านแน่นอน เราจะคืนที่ดินทั้งหมด และท่านจะได้รับประทานอาหารอยู่ที่โต๊ะของเราเสมอไป เมฟีโบเสธมองตัวเองต่ำมากจนเรียกตัวเองว่าสุนัขตาย แต่ดาวิดยังคงแสดงความกรุณาต่อเขา ความกรุณาของดาวิดต่อเมฟีโบเสธเป็นภาพสะท้อนของความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา แม้เราจะไม่สมบูรณ์แบบ พระเจ้าก็ยังอวยพรเรา พระองค์ไม่ทรงเพียงแต่ยกโทษความบาปของเรา แต่ยังเชิญเราให้มานั่งที่โต๊ะของพระองค์ และอาศัยอยู่ในพระราชวังของพระองค์ ความกรุณาเป็นคุณลักษณะสำคัญของพระเจ้า และเมื่อเราแสดงความกรุณาต่อผู้อื่น เราก็กำลังสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้า ให้โลกได้เห็น การกระทำเล็กๆน้อยๆด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนรอบข้าง และโลกของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่าในชีวิตประจำวันของคุณ มีโอกาสใดบ้างที่คุณสามารถแสดงความกรุณาต่อผู้อื่น เพื่อสะท้อนพระกรุณาของพระเจ้า ความกรุณาเล็กๆน้อยๆนี้ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกกับผู้คนที่คุณเคยสำแดงความรักนั้นอย่างไร และคุณจะหนุนใจผู้อื่นให้ทำเช่นเดียวกันได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระองค์ที่ทรงพระกรุณาต่อเราอย่างไม่มีเงื่อนไข แม้ว่าเราไม่สมควรได้รับ ความกรุณาของพระองค์นั้นเกินความคาดหมาย ขอทรงเปิดตาเราให้เห็นโอกาสในการแสดงความกรุณาในแต่ละวัน ให้กับผู้อื่นที่อยู่รอบข้างเรา ขอทรงใช้เราเป็นเครื่องมือสำแดงความรักให้โลกนี้ ได้เห็นพระกรุณาของพระองค์ เพื่อที่การกระทำนี้จะส่งผลให้ผู้คนรู้จักและรักพระองค์มากขึ้น เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากต้องการอ่านบทท้าอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ